สวัสดียามแลงครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้นะบ้านสิพามาเบิง ทุเรียนสามมื้อหลังจาก ให้ปุ๋ยน้ำครับให้ปุ๋ยคอกทางน้ำครับ ทุเรียนสามวันหลังจากให้ปุ๋ยคอกทางน้ำครับ เอิ้นว่าง่ายๆคือปุ๋ยละลายน้ำนะครับปุ๋ยน้ำครับ ปุ๋ยคอกน้ำนะครับ ให้ไปแล้วสามมื้อนะครับ มาเบิ่งครับว่าผลที่ได้หลังจากให้ปุ๋ยไปแล้ว นี่ครับพี่น้อง ความอัศจรรย์ของปุ๋ย ปุ๋ยคอกครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เขาแตกนอไอ้แตกยอดใบไม้แตกใบไม้แตกยอดออกมา เต็มเลยครับ หลังจากหดปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยน้ำที่ว่านั่นคือปุ๋ยคอกละลายน้ำครับปุ๋ยคอกละลายน้ำ
Okay.
ครับ เห็นไหมครับ ผลที่ได้มันสดชื่นขึ้นมาเห็นเห็นเลยครับ อันนี้ต้นคูกันนะครับ นี่ครับ ใบไม้กำลังสิแตกขึ้นกันครับอันนี้ทุเรียนหนึ่งเดือนนะครับ ทุเรียนหนึ่งเดือน
Okay.
การให้ปุ๋ยเข้าไปลงไปในดินเนี่ยครับ เฮ็ดให้ดิน เห็นครับ เฮ็ดให้ดินชุ่มชื้นครับ ปุ๋ยไหลลงไปหาหาก เพราะว่าหากทุเรียนหน่อยเขายังไม่ทันแข็งแรงครับ ปลูกไม่หนึ่งเดือนเนี่ย ให้ปุ๋ยคอกละลายน้ำครับ ดินชุ่มชื้นครับ เขาก็หาหญ้าหาเฟืองมา ปก ปกเงามาหน่อยครับรักษาความชุ่มชื้นของนาดินครับ แต่ขอควรระวังก็คือ มันจะเป็นเชื้อราครับเราต้องหดยา ป้องกันปลวกป้องกันราไว้พร้อมครับ ทุเรียนหนึ่งเดือนครับ
Okay. Yeah.
นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับหลังจากได้ปุ๋ยไปแล้ว ยอดไม้แตก ออกมาเห็นเห็นเลยครับ อันนี้เป็นทุเรียนต้นคูนะครับ ที่สวนนาบานนี่จะปลูกเป็นต้นคูเบิดครับ นี่ครับสแลนบังแดดกับบังเฉพาะตอนบ่ายครับ ตอนเช้าบ่บังครับ บังเฉพาะตอนบ่ายเขาก็เฮ็ดจังซี่ครับ เฮ็ดเอียงสี่สิบห้าองศาไว้ ตกยามแลงมามันก็บ่ถืออยู่แล้วครับ